พิเศษ120นะพิเศษ120ว่าจะต่อเดี๋ยวตอบคอมเมนต์คนเขา คอมเมนต์มาว่า ให้พอเถอะให้อาตมาพอเถอะ <laughs> คือบางตอนคนก็ฟังอาตมา700นะ700กว่าคนนะที่เขาฟัง นะ ส่วนเธอบอกให้พอเธอก็ไม่มีปัญหาให้อาตมาพอเธอก็อย่ามาฟัง หลากหลายมากมายเธอก็เลือกเอา นะอาตมาพอพูดได้ก็เธอ ก็หมุนไปเท่านั้นเอง ถูกไหม ให้อาตมาพอแหมมัน อาตมาจะอยู่เฉยๆทำไม เป็นประโยชน์อะไรใครได้สักคนหนึ่งเอาแล้ว แต่เธอเห็นว่าไม่เป็นประโยชน์เธอก็เลื่อนไป ไปดูสิ่งที่เธอเป็นว่าเป็นประโยชน์ของเธอ มันก็จบ ง่ายไหม เธอไม่ต้องไปนั่งพิมพ์ ส่งข้อความคอมเมนต์มาให้อาตมาพอเถอะพอเถอะหรอก เธอก็เลื่อนไปมันก็จบแล้วเธอจะไปนั่งพิมพ์ทำไมให้เมื่อยมือเธอ ถูกไหม เพราะบางทีคนเขาอาจจะ มีประโยชน์สำหรับเขา อาตมาพอเป็นประโยชน์กับคนหนึ่งก็ได้แล้ว คราวที่แล้วพูดไม่จบนะ แต่ถ้าเธอฟังหน่อยเธอจะได้เงิน5 ล้านนะได้คนใช้ฟรี4 คนน่ะ อย่างน้อย4 คนน่ะเป็นทาสรับใช้เธอไม่ดีเหรอ พิสูจน์ดูสินะ ก็ขอตอบแค่นี้แล้วกัน จากคำถามที่ว่าจะนิพพิทาจะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดได้ยังไงมันก็ตอบไปโอ้หลายครั้งแล้วเนี่ย เอาตอบไปแล้วก็ เอาทบทวนนิดนึงไอ้ธรรม5 ประการเนี่ย เป็นไปเพื่อความวิมุตติหลุดพ้นเป็นไปเพื่อตรัสรู้นิพพาน วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะอะไรก็แล้วแต่ที่พูดมาทั้ง คีลานสูตรนิพพิทาสูตรนะ คือหลักธรรม5 ข้อคือ เธอเห็นความไม่งามในกายเธอมันเป็นอสุภะ กายนี่ไม่ใช่ตัวเราเป็นกายอย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างองค์ประชุมอะไรที่เราไปติดยึดผูกพันทำให้เราทุกข์เป็นกายทั้งสิ้น กายคือองค์ประชุม องค์ประชุมของ สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์น่ะ องค์ประชุมของมือถือที่แพงๆมันไม่เป็นประโยชน์กับเธอ ก็องค์ประชุมมันก็เป็นอสุภะอย่าไปเสียเงินซื้อ เป็นหมื่น 20,000 50,000ถ้ามันไม่มีประโยชน์กับเธอ เธอก็ต้องไปเอาเงินไปเสียเงินหายาก อยู่ สองกำหนดหมายความเป็นปฏิกูลในอาหารอาหารบอกแล้วอาหารสี่กวลิงคลาอาหารอาหารเป็นหนึ่งในโลกไง อาหารเป็นหนึ่งโลกอาหารหนึ่ง รูปไออาหารที่คำค่าอาหารที่เรากินนะอย่าไปติดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสจากอาหารให้กินแต่อาหารที่มีประโยชน์ ไม่ติดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสของมัน นะแต่กินเพื่อร่างกายเราอยู่ ประ ดับเวทนาเพื่อดับเวทนาเก่าไม่สร้างเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ถ้าไม่กินอาหารเลยมันก็ ผอมแห้งแรงน้อยเดี๋ยวก็อดอาหารตายอีก นะ ทีนี้ข้อ3อยู่นะกำหนดหมายความไม่เพลิดเพลินในโลกทั้งปวง อย่าไปเพลิดเพลินในโลกทั้งปวงโลกทั้งปวงคืออะไรพระอานนท์ถามพระเจ้าว่าเอ๊ะที่พระองค์ตรัสว่า โลกโลกโลกนั้นหมายความว่าไงพระเจ้าข้า สิ่งที่ไม่เที่ยงทั้งหลายเรียกว่าโลก บางคนบอก ไอ้โลกเรานี้ก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็สลาย ไอ้นั่นพระเจ้าไม่ได้เน้นหมายถึงจิตเจตสิกรูปนิพพาน หมายความว่า ไอ้ความไม่เที่ยงทั้งหลายเนี่ยมันเรียกว่าโลก โลกก็คือวัฏสงสารความหมุนวน อะไรเรียกว่าโลก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ โลกมันไม่เที่ยงมันแปรปรวน รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมันก็ไม่เที่ยงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันก็ไม่เที่ยงมันแปรปรวน มันต้องมีความพลัดพรากจากทุกสิ่งทุกอย่างจากกันมีอันเดียวที่เที่ยงก็คือนิพพาน นะ เธอไม่น่าไปเพลิดเพลิน สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มันไม่เที่ยงเธออย่าไปเพลิดเพลินสิแล้วจะไม่ทำให้เธอทุกข์อ๋อไอ้หนุ่มคนนี้เหรอ ไอ้แฟนคนแล้วมันไม่เที่ยง เธอก็อย่าไปรักเขาสิอย่าไปชอบอย่าไป มอบกายถวายชีวิตให้เขาสิ เธอก็ไม่ทุกข์เพราะมันไม่เที่ยงไง แล้วจะให้เขาเที่ยงยังไงล่ะเขาไม่ใช่นิพพาน แล้วเขาเป็นปุถุชนด้วยถ้าเขาเป็นพระอรหันต์นึงโอเค ใช่ไหม เขาจะได้รักเดียวใจเดียว ที่เธอคิดอีกเอ้าพระอรหันต์จะรักเดียวใจเดียวได้ยังไง ไอ้นี่ทำไมกูพูดยากเหมือนกันนะ มันเป็นวิบากร่วมกันอะไรต่ออะไรหลายอย่างอ่ะก็เรื่องกรรมนี่ก็เป็นอจินไตย อจินไตยสี่เนี่ยนะมีปรากฏใน พระไตรปิฎกที่21อจินเตยสูตรนะ อจินไตยสี่นี่คือเรื่องที่ไม่ควรคิด หากคิดแล้วจะบ้าจะเดือดร้อน อย่าไปคิดมัน หนึ่งพุทธวิสัยของพระพุทธเจ้า สอง ญาณวิสัยของผู้ที่ได้ญาณ ฌานวิสัยของผู้ที่ได้ฌาน เธอไม่รู้กับท่านหรอกคนที่มีฌานนะ ท่านอาจจะปฏินิสขะบ้างอะไรบ้างอย่าไปนั่นก็เลยเอาตัวเธอนะพิจารณาถึงตัวเธอ พิจารณาว่า ฌานเธอมีไหมเพ่งเผาได้ไหมเพ่งเผาอะไรได้แล้วได้ไม่ได้ บางทีเขาอาจจะไม่มีแล้วแต่เขาไปลองดูซิยังมีไหมเรียกปฏินิสักขะ ทบทวนดูซิว่ายังไงจะติดเหมือนเดิมไหม สามวิบากแห่งกรรม กรรมวิปาโก กรรมนี่เธอ วิบากกรรมของแต่ละคนนี่เธออย่าไปคิดมันจะบ้าเอา เธอจะบอก เขาบอกว่า ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ก็จะเป็นอย่างนั้น วิบากกรรมทำอะไรก็เป็นนะฆ่าแมวเดี๋ยวได้เกิดเป็นแมว ฆ่ามดเดี๋ยวได้เกิดเป็นมด นะ เนี่ยทำอะไรได้ไงเธออย่าไปฆ่ามันฆ่าเต่าได้เกิดเป็นเต่านะ งั้นฆ่าพระอรหันต์เธอจะได้เป็นพระอรหันต์เลย มันไม่ได้ นะ มันกรรมแต่ละกรรมแต่ละชาตินี่ไม่รู้มันสะสมยังไงมันคนมัน ทำให้เลยคนนี่มันสัมสอนไม่รู้ ชาตินี้มีผัวคนนี้ชาตินี้มีเมียคนนั้น เอาแบบละครน่ะ พระเอกนางเอกก็สับนางเอกเดี๋ยวก็เป็นเมียคนนั้นเดี๋ยวก็เป็นแฟนคนนี้ไอ้พระเอกก็จะเป็นผัวคนนี้เดี๋ยวไปผัวคนนู้นอีกนางเอกก็หลายคน พระเอกก็หลายคน สับเปลี่ยนกันไป เนี่ยก็เหมือนละครนั่นแหละ นะ วิบากแห่งกรรมผลแห่งกรรมนี่ก็มันเป็นอจินไตยอ่ะไม่ควรคิด ข้อสี่ความคิดเรื่องโลก ความคิดเรื่องโลก เพราะฉะนั้นเอาโลกแค่ ความไม่เที่ยง อย่าไปเพลิดเพลินมัน นะ ข้อสามไม่เพลิดเพลินในโลกทั้งปวงข้อสี่ พิจารณาความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง สังขารตัวเราก็ไม่เที่ยง สังขารทางกายวาจาใจไม่มีอะไรเที่ยง เธอจะสังขารอะไรต่ออะไรปรุงแต่งอะไรต่ออะไรไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืนแปรปรวนอยู่เสมอ แล้วที่อย่าไปสังขารอะไรมาก สังขารธรรมที่ทำให้เธอหลุดพ้นนี่มันเที่ยง สังขารพิจารณาใคร่ครวญเหตุหาเหตุหาผล ที่จะหลุดพ้นจากมันเมื่อเธอหลุดพ้นจากมันแล้วมันเที่ยง เธอเลิกบุหรี่ ทำให้มันเที่ยงหลุดพ้นวิมุตติหลุดพ้นมันเที่ยง แต่ถ้ากลับไปอีกไปดูอีกแสดงมันยังไม่เที่ยงเธอต้องทำให้มันเที่ยง นิจจัง นิจจังทุวังสัตตังอวิปริณมาธรรมธรรมังอสังไรังอสังกุปังไง เที่ยงแท้แน่นอนไม่กลับกำเริบไม่มีอะไรมาหักล้างได้ สี่พิจารณาความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงห้าเข้าไปตั้งมรณะสัญญาไว้ในภายใน มรณะแปลว่าตายก็ได้ แปลว่าเคลื่อนก็ได้ มรณะ เธอจะต้องเคลื่อนเธอจะต้องตายจากทุกสิ่งทุกอย่าง เธอจะไปยึดอะไร ของที่เธอชอบเดี๋ยวเธอก็เปลี่ยนสักวันหนึ่งเธอก็ไม่ชอบ เยอะแยะมากมายย้อนไปสิ ย้อนอดีตไป เมื่อก่อนนะเธอเล่นเป่ากบแหมสนุกจังเลยเอาเม็ดน้อยหนามาวางอะไรมาจำได้แล้วทำเรียกอีตักอีตักเอาเม็ดอะไร เม็ด น้อยหนาเหรอ น่าจะน้อยหนา ไอเม็ดดำๆอ่ะมันใสๆอ่ะ มาวางก็ตักตักตักโอ้ สนุก เดี๋ยวนี้เธอมาเล่นหรือไหม เอามาเล่นอีตักกันมาไหม เธอก็ไม่เล่นโอ้ยท่านเล่นเป็นเด็กไปได้ เห็นไหมมันไม่เที่ยง เนี่ยเหอะ มันแปรปรวนมันมรณะสัญญาไว้ในภายในมันต้องจากมันต้องสลายไป เธอยึดอะไรไม่ได้เลย เหมือนพยับแดด เหมือนแกนกล้วยเหมือนมายากล เหมือนฟองน้ำเหมือนกลุ่มฟองน้ำเห็นไหม นี่แหละ แต่ก่อนที่เธอจะ นิพพิทาวิราคะเนี่ยนะ เธอต้อง ฟังธรรมสม่ำเสมอ ใคร่ครวญในธรรมสม่ำเสมอ สนทนาธรรมสม่ำเสมอทำให้เธอเกิดปัญญา และสงบในธรรมสม่ำเสมออนิตพุทธ เห็นไหม แล้วก็เป็นผู้ทรงธรรม เป็นผู้ทรงธรรมสงบทั้งกายและใจให้ได้ สงบ แล้วเธอต้องเข้าใจอัสสาทะสูตรอัสสาทะคืออะไร อัสสาทะก็คือ เป็นผู้ทรงธรรมเล่ม22ข้อ73หน้า123ไม่ว่าจะเรียนแสดง สาธยายติดตองเพ่งตามหรือเธอจะทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าปล่อยให้ล่วงเลยไปโดยทำการหลีกเลี่ยงทำความสงบใจในภายในอยู่เสมอ นะ แล้วก็อัสสาทสูตรเล่ม17ข้อ26หน้า38พิจารณาเห็นคุณ และโทษและทำเป็นเครื่องสลัดออกอยู่เสมอ สลัดจากกรรมคุณห้านิวรณ์ห้าสังขารห้านั่นแหละ พิจารณาเห็นคุณคุณของมันคืออะไร โอ้ไม่น่าเพลิดเพลินดีพอใจ โทษอ่ะมันแปรปรวนเปลี่ยนไปเสมอทำเป็นเครื่องสลัดออกกำจัดฉันทราคะ แล้วพิธานิพพิทาสูตร เนี่ยคีลานสูตรนี่แหละ ธรรมห้าเนี่ย เป็นไปเพื่อตรัสรู้ นี่ง่ายๆนะ ต่อไปตัวอย่างที่47 46สมาธิตัวอย่างที่16ที่45นะ พูดถึงวิบากกรรมของพระพุทธเจ้าที่ทรมานมา6 ปี เพราะกรรมเก่าตักเตือน พูดถึงประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ว่าด้วยบุพกรรมเก่า กรรมเก่าได้ตักเตือน พระไตรปิฎกที่32หน้า574ข้อ64เป็นต้นไปเลย ที่เอาบุพกรรมเก่ามานำเสนอเนี่ย มันมีส่วนของสมาธิมันมีส่วนของการหลับตา มีส่วนการต้องทรมานร่างกาย ไปนั่งท่าเดียวปวดทรมาน นะ ก็เลยนำมาเสนอเป็นตัวอย่างของสมาธินะ พระเจ้าตรัสไว้ บอกพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้นำสัตว์โลกมีหมู่ภิกษุสงฆ์ใหญ่ห้อมล้อมประทับนั่งที่ศิลาอาสน์นั้น แล้วก็พูดถึงบุพกรรมเก่า ของพระองค์เองว่าข้อ16ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงฟังกรรมของเรา เราเห็นภิกษุผู้อยู่ป่าเป็นวัตรจึงได้ถวายผ้าเก่าผืนหนึ่ง นะ เขาจะอยู่ป่าอยู่สงบเป็นวัด นะ ในการนั้น เราข้าพเจ้าก็ปรารถนา ในการจะตรัสรู้เพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าเป็นครั้งแรก ผลของการถวายผ้าเก่า ให้ผลทำให้เราเป็นพระพุทธเจ้าในบัดนี้ ใช่ไหม กรรมเก่าที่ถวายผ้า เก่าผืนหนึ่งเท่านั้นน่ะ ด้วยความตั้งจิตอันแน่วแน่มั่นคง จิตที่แน่วแน่มั่นคง นะ ถวายผ้า เก่านะ จะตรัสรู้ ก็เลยทำให้ท่านตรัสรู้ เพราะจิตที่มั่นคง นะ งั้นเราเองแล้วกันขอให้จิตเรามั่นคงในการเลิกลดละสิ่งเราไปติดยึดผูกพันสิมันก็จะได้ ในชาติปางก่อน เราเกิดเป็นนายโคบาล ต้อนโคไปเลี้ยง เห็นแม่โคกำลังดื่มน้ำขุ่นจึงห้ามไป มันกินน้ำขุ่นน่ะ กลัวมันจะกินดินเข้าไปก็ห้ามเอ้ยอย่ากินดินอย่ากินดินอย่ากินอย่ากิน ด้วยผลกรรมนั้น ในภพสุดท้ายเราก็หายน้ำก็ไม่ได้ดื่มน้ำตามความปรารถนา บอกอานนท์เธอไปตักน้ำมาเราก็หายน้ำ พระนนท์ไปตัก กลับมาน้ำขุ่นพระเจ้าข้า ขุ่นเหมือนที่พระองค์ห้ามแม่วัวกินนั่นแหละ นะ อานนท์ให้ไปเอาน้ำมาเราก็หาย ไปครั้งที่สอง กลับมารายงาน น้ำขุ่นพระเจ้าข้าเกวียนเดินผ่านลำน้ำไปเมื่อสักครู่นี้เอง อานนท์ ไปเอาน้ำมาเราก็หาย เอาไปอีกเที่ยวหนึ่ง กว่าจะเดินไปน้ำใส ไปตักโอ้อัศจรรย์น้ำใส แม่อัศจรรย์หรอกมันธรรมดา เดินถึง3เที่ยวอ่ะ เดินไปเดินมา3เที่ยวอ่ะ น้ำที่ขุ่นมันก็ใสที่ว่า น้ำจากน้ำตก ผ่านมา ต่อไป ข้อ67หน้า575ในชาติอื่นๆในปางก่อนเราเกิดเป็นนักเลงชื่อปุนาลิได้กล่าวตู่ปัจเจกพระเจ้ามีนามว่าสุรพี ผู้ไม่ประทุษร้ายใคร ด้วยผลกรรมนั้นเราจึงได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนรกเป็นเวลานาน เสวยทุกเวทนาหลายพันปี ด้วยผลกรรมที่เหลืออยู่นั้น ในภพสุดท้ายเราได้รับการกล่าวตู่ เพราะนางสุนทรีเป็นเหตุ นางสุนทรีนี่ใช่คนที่ ถูกฆ่าตายหรือเปล่า เธอจำไม่ได้แล้ว ที่มีผู้หญิงอยู่คนนะ ที่พราหมณ์ก็ให้ไปขอนั่นก็เลยเดินเข้า พอเช้า พอตกเย็นก็เดินเข้าไป ในที่อยู่ของภิกษุสงฆ์อ่ะ แล้วก็ เช้าก็เดินออกมา คนเนี่ยเอ๊ะนี่ทำไมมันเดินเข้าไป ตอนเย็นเช้าเดินออก ถามเท่าไหร่คนก็บอกมันเรื่องอะไรของเธอเรื่องอะไรของเธอ ถามไปเข้า ก็ไปที่กุฏิของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ อะไรเนี่ยนะในสุดถูกฆ่าตาย คนเขาก็โจษจันไปฟ้องพระราชา ว่า สงสัย โคดมนี่แหละฆ่า พอเข้าไปนาง จำชื่อไม่ได้แล้วนางสุนทรีนี่แหละ เข้าไป พัก ตอนเย็นเช้ากลับมาทุกวันเลย ตอนแรกคนถามก็ไม่บอกตอนหลังบอกไปพักในกุฏิของพระโคดม นางต้องไปฆ่า นะ ฟ้องพระราชาพระราชาก็ ภิกษุสงฆ์ก็องค์ว่าไงว่าไงปล่อยเดี๋ยวไม่เกิน7 วันหรอก เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นนะไม่เกิน7 วัน ไอ้คนฆ่าก็มาดื่มเหล้ากันแล้วมันก็คุยกัน กูที่เป็นคนฆ่า ว่าไงกูเก่งนะฆ่าได้เนี่ยเพื่อให้พราหมณ์ได้ลาภโลกยศสรรเสริญ ราชบุตรได้ฟังเขาได้ฟังก็เลยรู้เลยใครเป็นคนฆ่า นะต่อไป นี่ขนาดว่าเสวยผลกรรมไปกล่าวตู่ พระเจกพุทธเจ้านามว่าสุรภีแล้วเธอจะไปกล่าวตู่ใครง่ายๆวิบากกรรมเธอ นะ ด้วยผลกรรมเราจึงได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนรกเป็นเวลานาน เสวยทุกขเวทนาหลายพันปี นะ ด้วยผลกรรมที่เหลืออยู่นั้นในภพสุดท้ายเราได้รับการกล่าวตู่ จากนางสุนทรีเป็นเหตุ ข้อ70เพราะการกล่าวตู่พระเถระนามว่านันทะ ผู้เป็นสาวกของพระเจ้าผู้ครองครอบงำอันตรายทั้งปวง เราจึงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนรกเป็นเวลานาน เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนรกเป็นเวลานานถึง100,000 ปี ไปกล่าวตู่ สาวกของพระเถระนามว่านันทะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้านะ บวชนาน สาวก พุทธศาสนิกชนคือคนที่เริ่มเชื่อถือฟัง พุทธ มามกะคือผู้ปฏิบัติตามพุทธสาวกคือพระอริยะระดับต่างๆนะ เนี่ย เป็นสาวกของพระพุทธเจ้านะแสดงว่าเป็นพระอริยะ เราจึงเวียนว่ายตายเกิดในโลกเป็นเวลานานถึงแสนปีครั้นได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ได้รับการกล่าวตู่มามากมาย จากคนต่างๆนะ ข้อ72ด้วยผลกรรมที่เหลืออยู่นั้นนางจิญจมานวิกา มากล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริง จากหมู่ชน นางจิญจมานวิกาคือใครอ่ะ คือที่บอกว่า เทศดีเทศเก่งไพเราะจังเลยนะท่านน่ะ แต่เนี่ยทำฉันท้องแล้วไม่รับผิดชอบ นะ พระยาบอกเรื่องนั้นนะมีเรารู้สองคน ใช่สิก็รู้สองคนใครจะไปรู้ล่ะ ก็มีท่านกับดิฉันนะรู้ด้วยกัน เสร็จแล้ววิบากกรรม หนูมันไต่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 ขึ้นกระโปรง ขึ้นผ้าถุง ก็ ปัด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 หนูอ่ะ ปัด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 ผ้าถุงหล่นไอ้ไม้ห่อผ้าวงกลมเข้าก็หลุดแผะ ก็เลยรู้ว่าจินจมานวิการนี่โกหก เอาละก็พอสมควรอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม เพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม มีปัญหาก็ถามได้ จะติติงอบรมแนะนำตักเตือนสั่งสอนก็ยินดีนะเจ้าค่ะ ถ้าเห็นว่า TikTok YouTube ในนามมูลนิธิจิตธงธรรม หรือ Facebook ในนามสุภลักษณ์วิมุตติพจน์ช่องนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนได้ปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ